สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนๆทำปังเนยเกียวทอด จะมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากส่วนแรก แป้งสาลีอเนกประสงค์ ร้อยกรัม เนยจืดละลาย ห้าสิบ กรัมค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอได้แล้วใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงแกงนี่ละค่ะ แล้วทำให้เป็นแผ่น รีดหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วนำไปเข้าตู้เย็น ทำในส่วนที่สอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา ยีสต์ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่เกลือ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตรค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ลำดับสุดท้ายใส่เนยจืดละลาย สิบ กรัมค่ะ นวดไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ แล้วพักไว้ สิบ นาที ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ จะเอามารีด ให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม เราแผ่บนถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกถุงใหญ่ๆ แล้วมาตัด หรือเพื่อนจะรีดในแผ่นซิลิโคนธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือจะรีดตามเคาน์เตอร์ก็ได้ แต่เราทำแผ่นพลาสติกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อแล้วไปใส่ตู้เย็นค่ะ เอาเข้าตู้เย็น ได้แผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้ว นำแป้งส่วนที่หนึ่ง แป้งสาลีผสมกับเนยส่วนที่หนึ่งที่เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ สี่เหลี่ยมแบบนี้เอามาใส่ตรงกลางค่ะ แล้วพับแป้ง ที่เราแผ่เป็นสี่เหลี่ยมไว้เมื่อกี้ค่ะ มาห่อ ห่อให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็รีดแป้ง ยืด ให้ได้ความหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ ยืดได้ความยาวที่ต้องการแล้วเราพับแป้งเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ ซ้ายขวาบนล่าง พอได้แบบนี้แล้วจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ รอบละอย่างน้อย ห้า นาที สามรอบค่ะ ครบ สาม รอบแล้วค่ะ จะนำมารีด ให้ได้ความหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ ได้ความหนาตามต้องการแล้วค่ะ ตัดขอบออก ตัดตัวขนมกว้าง หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ได้เป็นเส้นแบบนี้แล้วเราก็บิดเกลียวค่ะ ม้วนเกลียวเลย เอามือสลับกันค่ะ มือข้างหนึ่งดันไปข้างหน้า อีกมือข้างหนึ่งดันลงมาข้างหลังค่ะ ยกขึ้นมาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เลยค่ะ เห็นชั้นเห็นริ้วชัดเจนเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ จนกว่าน้ำมันจะร้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ปรับให้เป็นไฟอ่อนค่ะ ถึงจะเอาขนมของเราลงไปทอด ถ้าเราทอดไฟร้อนๆ ก็จะไหม้ค่ะ ข้างในไม่สุก เพราะว่ามีส่วนผสมของเนยเยอะค่ะ บางคนตั้งชื่อว่าพายกรอบเกลียวค่ะ แต่เราคิดว่าสูตรนี้ยังไม่ถึงขั้นเป็นพายค่ะ เราก็เลยตั้งเป็นปังเนยเกลียวทอดค่ะ ปังสูตรนี้ไม่หวานค่ะ ไม่เค็ม ประจะมันๆเค็มๆหวานนิดๆค่ะ แต่สำหรับเราทอดเสร็จเราจะเอาไปคลุกกับน้ำตาลค่ะ ใครไม่ชอบหวานไม่คลุกก็ได้ค่ะ พายกรอบเกลียว หรือปังเนยกรอบเกลียวทอด อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ